สวัสดีจ้า วันนี้ช่อง Ta Chu ก็พามาวัดสวนแก้วอีกเช่นเคย คือวันนี้เอาของมาบริจาคก็เลยแวะมาในส่วนของมูลนิธินิดนึง เพลินวันนี้พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยทางมูลนิธิเขาก็มีการเปิดขายของเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เดินเข้ามาแล้วก็ต้องเข้ามาดูสักหน่อยว่า อีกชั้นหนึ่งที่เขาเปิดขายของมีอะไรบ้าง อยู่ตรงซอกๆตึก อยู่ ที่ขายของชั้นล่าง พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางเล็กๆ แล้วก็จะเขียนว่า เชิญเข้าไปดูอาณาจักรสมบัติชั้น2ก็เป็นบันไดเหล็ก ตามสภาพที่เห็นมีประดับประดาด้วยขวด แก้วกิ๊บเก๋น่ารักสวยงาม แล้วก็พอเดินขึ้นมาชั้น2แล้วเนี่ย ก็จะเป็น พื้นที่กว้างขวางที่เขาจัดขึ้นมาใหม่ที่ทางมูลนิธิจัดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ ชั้น2นี้ค่อนข้างจะสะอาด หน่อยนึงก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องถอดรองเท้าก่อน พอถอดรองเท้าแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาชมของภายในได้เลย ของที่ขายบนชั้น2เนี่ยก็ เยอะเยอะมากกว่าชั้นล่างอีกแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นของที่เขานำบริจาคและทางวัด คัดแล้ว แล้วก็เอามาใส่กล่องจัดให้เป็นที่เรียบร้อยดู เป็นระเบียบมากกว่าชั้นล่าง แล้วก็ใครจะซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีราคาติดไว้แต่บางอันเนี่ยไม่มีราคาติดไว้เนี่ยเราก็ไปถามเจ้าหน้าที่ได้จะมีเจ้าหน้าที่ รับเงินอยู่ด้านหน้าประตู ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่มีพื้นที่กว้างขวางแล้วก็มีของจิปาถะเยอะจริงๆมีทั้งไม้แขวนเสื้อ ทั้ง อะไรหลายๆอย่าง ของที่เขานำมาบริจาคเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใกล้ๆสิ้นปีแล้วเนี่ยเขาเอาของมาบริจาคก็คือว่าจะโละของใหม่พวกธุรกิจที่เขาต้องการโละ ของเก่า แล้วซื้อใหม่เนี่ยเขาก็จะเอาของเก่าเนี่ยมาบริจาคที่วัด หรือบางส่วนหนึ่งก็เป็นธุรกิจที่เขาปิดกิจการแล้วอยากทำบุญ เขาก็เอา ของต่างๆเนี่ยมาบริจาคให้กับวัด ทางวัดก็จะมาคัดแยก หลายๆอย่างมันก็จะมีทั้งพวกของเล่นเด็ก พวกแมสใส่หน้ากาก อนามัย แล้วก็พวกของเล่นเด็กค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แล้วก็ จะเป็นพวก จิปาถะ อันนี้คือต้องมาดูเองอ่ะ เพราะว่าเยอะมากๆ แล้วก็แต่ละ ชั้นที่เขาวางเนี่ย เขาก็จะใส่กล่อง วางแล้วก็มีชั้น วางกันเป็นแบบเป็นระเบียบอะ แล้วก็เครื่องมือก่อสร้างก็ค่อนข้างเยอะนะ ทั้งหินจงหินเจีย แล้วก็เครื่องใช้ภายในครัวเรือนสำหรับค้าขายก็มีพวกหม้อก๋วยเตี๋ยว ถ้วยโถโอชาม วัสดุก่อสร้างก็เยอะ อันนี้คือเฉพาะชั้นที่2 วันนี้ก็เลยเป็นชั้นที่เขาเปิดใหม่ขึ้นมา ก็ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยดี ของก็ค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นใครมาเนี่ยก็ มาเดินดูของชั้นล่างแล้วก็สามารถ เดินขึ้นมาชั้นบน ซื้อของเพิ่มเติมที่ชั้นบนได้อีกเยอะแยะเลย ราคาก็ไม่แพง ราคาก็เหมือนกับชั้นล่างอ่ะแหละ 10 บาท 20 บาท 30 บาท สภาพดีหน่อยก็100กว่าๆก็มี พวกบินโตอะไรพวกนี้ที่เป็นเถา บินโตเคลือบ บินโตสแตนเลสเยอะมาก ราคาก็ประมาณ100กว่าบาทแหละ เธอตามห้างตามท้องตลาดนี่ 500-600 อ่ะ พวกบินโตสแตนเลสเป็นของแท้ด้วยนะ ร่มนี่ก็ราคาประมาณ 20 บาท 10 บาท ก็ทุกอย่างนี่ก็สามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเลย เพียงแต่ว่ามันอาจจะ ขี้ฝุ่นเกาะนิดนึงก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาด ช้อนอะไรก็มี เยอะ เยอะมาก ก็โอเคอ่ะ คิดว่า ทางธุรกิจ พวกธุรกิจอะไรเนี่ยที่เขาเอามาบริจาคที่ปิดกิจการไปแล้วบริจาคช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ก็ คงจะปิดกิจการไปเยอะเหมือนกัน แล้วพวกที่โละของธุรกิจ ก็เยอะ ทางวัดก็เลยต้องมาขยายเปิดเป็นชั้น 2 อีกชั้นหนึ่ง แต่ก็ต้องบอกว่า หลวงพ่อท่านก็ รับเลี้ยงดูคนเยอะ เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ย หลวงพ่อท่านก็เปิดรับ คนทำงานเพิ่มขึ้นอีก 500 คน เพื่อมาช่วยเหลือยามวิกฤตพวกนี้ ก็คือได้รายได้จากพวกที่ขายของตรงนี้แหละ เอาไปจุนเจือพวกคนงานที่หลวงพ่อท่านรับมา ก็กินอยู่เท่าที่รู้ก็คือว่ากินอยู่ในวัดเสร็จได้เลย แล้วก็มีค่าจ้างให้ แล้วก็ ทำงานแลกกับเงิน ของที่นำมาบริจาคนี้พอขายได้ ท่านก็เอาไปให้เป็นเงินเดือนให้กับพวก คนงานที่รับมา ปัจจุบันเนี่ย เท่าที่ทราบนี่คือหลวงพ่อท่านรับเลี้ยงคนไว้ประมาณ 1,700 กว่าคนนะ ก็คือมีทั้งในส่วนของการเกษตร แล้วก็ช่วยขายของแยกสินค้าต่างๆเยอะแยะ เพราะฉะนั้นทางวัดก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ ส่วนหนึ่งพอคนเอาของมาบริจาคแล้วเนี่ย ท่านก็มีคนมาซื้อรายได้มาก็เอาไปเป็นรายได้ที่ช่วยเหลือจุนเจือให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นของที่เขาเอามาบริจาคเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะ ใครที่แวะมาทางนี้หรือแนะนำให้มาซื้อของแต่บางคนเขาก็มาซื้อของเหมาเยอะๆ ซื้อไปขายก็มีตามตลาดนัดนะ บางทีเขาก็มารับซื้อที่วัดสวนแก้วเนี่ยแล้วไปขายตามตลาดนัด ก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ชั้น2นี่ก็จะเป็นประเภทที่ว่าโล่งเดินสบายอากาศถ่ายเท ว่างๆก็แวะมาเดินดูของได้เลย หรือใครอยากจะนำของเก่าที่บ้านที่ใช้แล้วเนี่ย ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ ก็สามารถเอามาบริจาคที่วัดสวนแก้วนี้ได้เลย เพราะว่าทางวัดมีบริการรับบริจาคของตลอด เงินต่างๆที่ท่านขายได้ก็เอามาช่วยเหลือจุนเจือให้กับคนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้า